เราก็มาขี่จักรยานชม บรรยากาศ เขาเรียกอะไรนะบรรยากาศท้องทุ่ง บรรยากาศยามเย็นริมคลองไปกันเถอะ ค่อยๆไปนิ่งๆดูคลองกัน ค่อยๆไป บรรยากาศเย็นมากเลย ลมพัดเย็นสบาย โอ้โอ้โอ้ทางเป็นคลื่น ดูสิทางเป็นลูกรัง ทางเป็นดินด้วยมีปลาปะเนี่ย น้ำ ดูคลองกันดูคลอง ส่งน้ำเช่นเดิม โอ้ยสั่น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  บรรยากาศสวยงามมาก ท้องฟ้าโปร่งใสเมฆ เยอะ พระจันทร์เต็มดวงด้วย ขึ้น15ค่ำใช่ไหมวันนี้หรือพรุ่งนี้ ไม่แน่ใจจำไม่ได้ว่า15ค่ำ หรือ14ค่ำ โอ้โหทางเป็นหลุมเป็นบ่อ ใช้เวลากี่นาทีถึงถนน นี่ถือประตูน้ำอีกแล้ว เมื่อวานก็มาวันนี้ก็มา อากาศสดชื่นดี เลี้ยว ประตูปิดเปิดน้ำไฟฟ้า เลี้ยวนี่คือ คลองส่งน้ำที่จะไป โผล่หรือไปถึง ไปชนกับ อะไรนะแม่น้ำน่าน ไปประสานกับแม่น้ำน่านไป ยังแม่น้ำน่านปากคลอง ห้วยคด ตรงนั้นก็จะมีวัดอยู่วัดห้วยคด ใกล้ๆกับปากคลองห้วยคด ที่ไหลไปบรรจบกับแม่น้ำน่าน ก็จะหาคำได้เหมาะสม คลองห้วยคดก็ไหลไปบรรจบกับแม่น้ำน่าน จังหวัดพิจิตรมีแม่น้ำน่านไหลผ่าน ตั้งแต่พิษณุโลกลงมา พิจิตรนครสวรรค์ แค่นั้น แล้วก็เหนือพิษณุโลกขึ้นไปอีก มีอุตรดิตถ์ แพร่น่านใช่ไหม ถนน1374ตะพานหินบางบุญนาคมีรถวิ่ง เยอะยามเย็นนู่นพระจันทร์ขึ้นมาแล้ว พระจันทร์ขึ้นมาทางทิศตะวันออก นี่คลองเขาเรียงเห็นกันสวยงาม ไว้กันดินพัง ใช่ไหมเดี๋ยวน้ำเซาะ เขาก็เลยต้องเอาหินมาเรียงแล้วตะข่ายมาคุมอีกทิ้ง เพื่อจะได้ไม่มีอะไรนะดินจะได้ไม่เซาะตะลิ่ง ถนน1374นี่คือวัดห้วยคดสี่แยกห้วยคดมีของขายตอนเช้า อันนี้ตลาดขายขนมยายเนี้ยวอร่อยมากเมื่อเช้ามาซื้อไม่ทัน ปิดหมดซะก่อน นี่ไง วัดห้วยคดเข้าไปในวัด ประตูวัด โอ้ใช้เวลา4 นาทีเอาแค่นี้ก่อนสวัสดีที่รับชม